เฮามาซอยกันสร้าง แปงเมืองให้เฮืองฮุ่ง อย่าได้หลงเมืองกรุง อย่าได้หลงเมืองฟ้า ให้มาฮ่วมกัน แดนอีสานเฮานี่มันสิดีขึ้นหลายอย่าง คันเฮาถางถากปีน แผ่นดินนี้สิฮุ่งเฮืองซั้นแหล้วพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ รายการอีสานบ่กินปลาดิบ จากสมาคมปราบพยาธิใบไม้ตับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ โดยผู้ข้าหมอ Ruengsin Theunnadee นายกสมาคม ก็ได้กลับมาพ้อกับพี่น้องป้องปายคือเก่าครับ วันพุธตะเดิกตี 5 ฮอดตี 5 ครึ่ง ก็ออกอากาศอยู่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น ระบบ FM 99.5 เมกะเฮิรตซ์ AM 648 กิโลเฮิรตซ์ครับ วันเสาร์ยามมื้อแลงหลังข่าวทุ่ม 1 ไปก็สิอยู่ รด.ขอนแก่นครับ AM 1152 กิโลเฮิรตซ์ครับ รายการอีสานบ่กินปลาดิบของเฮาก็เป็นรายการทางด้านสุขภาพอนามัยครับ เอาความรู้ด้านสุขภาพอนามัย การอยู่การกิน การอยู่ซุ่มกินเย็น อยู่ดีกินแซ่บ มาเว้ากับพี่น้องป้องปายได้ฟังกัน มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถือว่าเป็นการเรียนรู้ทางอากาศ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางคลื่นวิทยุครับ รายการของเฮานอกจากสิเอาเรื่องราวด้านสุขภาพแล้วก็อาจสิมีเรื่องของวัฒนธรรมศิลปะอีสาน มาเว้าสู่พี่น้องป้องปายได้ฟังกัน เนื่องจากว่าในโครงการอีสานบ่กินปลาดิบนี่ เฮาเริ่มต้นด้วยเฮาอาศัยพี่น้องป้องปายที่เป็นสื่อมวลชนและศิลปินท้องถิ่นครับ ซึ่งเฮาใช้วัฒนธรรมอีสานมาเป็นโตแกนนำในการสื่อสารถึงพี่น้องป้องปายครับ ก็ถือว่าเป็นรายการที่เป็นหมู่กับพี่น้องป้องปาย ผู้ใดมีข้อเสนอแนะ ข้อคิดเห็นต่างๆ ก็จดหมายน้อยมาทางสถานีทั้งสองหม่องได้เลยนะครับเนาะ พี่น้องที่เคารพครับมาพ้อกันมื้อนี้กา พอดีได้ไปค้นคว้าเรื่อง เด็กผีเสื้อที่เป็นข่าวบองเดือน2เดือนที่ผ่านมานี่นะครับเนาะเด็กผีเสื้อเป็นจังไดอาการโรคนี้เป็นจังไดเดี๋ยวเอาบอกสู่ฟังครับ โรคเด็กผีเสื้อหรือ Butterfly Children เนี่ยนะครับแปลตามตรงเลยครับ Butterfly Children เด็กผีเสื้อเพิ่นว่า เด็กผีเสื้อนี่ชื่อสามัญนะครับ ก็คือชื่อโรคก็บอกว่าเป็นโรคเด็กผีเสื้อนั่นละหมายถึง ผิวหนังของเด็กที่เป็นโรคนี้บอบบางเหมือนปีกผีเสื้อ โดยกระทบกระแทกเพียงเล็กน้อย ในชีวิตประจำวันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บฉีกขาดกลายเป็นตุ่มหรือ แผลเกิดขึ้นได้ครับ ชื่อวิทยาศาสตร์นะครับเขาเอ่นว่าทางการแพทย์ก็ว่า Epidermolysis bullosa เพิ่นว่า สาเหตุเป็นโรคกรรมพันธุ์นะครับเป็นโรคกรรมพันธุ์ติดเป็นทางกรรมพันธุ์ติดต่อทางแนวน้ำนอน้ำแนวอันต่อไป บ่แม่นโรคติดต่อบ่แม่นโรคติดต่อแบบมีเชื้อโรควันต่อเมื่อมีอาการบาดเจ็บจะแยกผิวชั้นบนออกจากผิวชั้นล่างเกิดเป็นตุ่มน้ำหรือแผล อัตราการเป็นโรคอันนี้ครับอัตราการเกิดหรือเขาเอ่นว่าความชุกของโรคนี่นะครับเนาะ กะสิมี1ต่อ227ประชากรหมายความว่า คนประมาณ227คนสิพออยู่ผู้หนึ่งครับ มีการกลายพันธุ์ในกรรมพันธุ์ในเด็กผีเสื้อได้ เด็กเกิดใหม่สิเป็นโรคดังกล่าวประมาณ1ต่อ 7,000 เอ้ย1ต่อ 1,700 นะครับนั่นก็หมายความว่า ใน 1,700 คนของเด็กเกิดใหม่เนี่ยสิมีโอกาสเกิดโรคอันนี้ได้1คนครับ เขาเจ้าก็แบ่งอาการคร่าวๆออกเป็นชนิดของโรคออกเป็น3ชนิดครับ เอาละบัดนี้มาเว้าถึงโรคภัยไข้เจ็บที่ว่ามองหันเด็กผีเสื้อกันต่อจักหน่อยกับพี่น้อง มันแบ่งออกเป็น3กลุ่มใหญ่ๆครับโรคอันเด็กผีเสื้อนี่นะครับแล้วแต่ความรุนแรงแล้วก็ สั้นของผิวหนังที่เป็นนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่พบหลายที่สุดประมาณ 70% ของกลุ่มของ 70% ของเด็กผีเสื้อ นั่นก็คือเป็นการแยกชั้นบนสุดของผิวหนังก็คือหนังกำพร้านะครับ แยกออกมาเป็นตุ่มน้ำเช่นอาการก็สิมีว่า <coughs> น้ำไปแล่นเนี่ยไปแล่นไป ตามนั้นตามนี้หรือว่าไปแล่น เดินนานๆก็จะเป็นตุ่มน้ำอยู่น้ำฟ้าส้นเท้านะครับหรือว่ายกของหนักๆก็สิมีตุ่มน้ำอยู่ฝ่ามือฝ่าเท้าจังซี่เป็นต้นนะครับตุ่มน้ำใสๆมักเป็นบ่อยน้ำ อันนี้มักเป็นในช่วงที่เขาวัยรุ่นนะครับช่วงเริ่มต้นวัยรุ่น พยากรณ์ของโรคดีนั่นแหละแต่แม่นสิบ่หายขาดก็ตามแต่ว่าบ่รุนแรงนะครับบ่ถึงกับอันตรายถึงชีวิตได้ คำว่าพยากรณ์ของโรคนี่ความหมายของมันก็คือหมายความว่า ทางการแพทย์เฮานะครับเป็นศัพท์ทางการแพทย์ เพิ่นเอิ้นว่า prognosis ครับพยากรณ์โรคก็หมายความว่าโรคที่มันอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันที่จักสิดีหรือบ่ดีคันมันบ่ดีก็แสดงว่าพยากรณ์โรค เลวคันมันอาการสิดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นหรือว่าหายนี่คันว่าหายขาดได้เนี่ยพยากรณ์โรคดีที่สุดเป็นเลิศเลยวันต่อไป นี่เขาเอิ้นว่าคำว่าพยากรณ์โรคนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นกลุ่มที่แยกชั้นของผิวหนังส่วนกลางนะครับก็สิพบได้ประมาณ 5% อาการค่อนข้างรุนแรงนะครับเป็นตั้งแต่แรกเกิด เป็นกรรมพันธุ์นะครับเป็นตั้งแต่แรกเกิดส่วนใหญ่การ 50% ครึ่งหนึ่งเนี่ยสิตายก่อนอายุ2ขวบครับ เพราะฉะนั้นช่วงกลุ่มที่2นี่เป็นกลุ่มที่รุนแรงครับพี่น้อง กลุ่มที่3นี่เป็นชั้นลึกของผิวหนังนะครับ การชั้นลึกของผิวหนังกะพวกนี้ก็สิบ่ค่อยพ้อหลายนะครับแต่ว่าก็สิมักเป็น กลายเป็นมะเร็งได้ครับกลายเป็นมะเร็งได้เมื่ออายุ เริ่มขึ้นเขา30 ปีขึ้นไป35ขึ้นไปในเริ่มที่มีอันตรายล่ะครับเป็นมะเร็งผิวหนังได้นะครับ การดูแลทั่วไปสำหรับเด็กติดเด็กผีเสื้อหรือ Butterfly Children เนี่ยนะครับก็คือเมื่อมีตุ่มนะครับเมื่อมีตุ่มน้ำจะต้องเจาะออกให้เร็วที่สุดโดยใช้เข็มนะครับ โดยใช้เข็ม สะอาดปราศจากเชื้อโรคทำให้แผลบ่ขยายขนาดเด็กจะต้องน้ำหนักขึ้นตามเกณฑ์ระมัดระวังอย่าให้เกิดบาดเจ็บของผิวหนังครับอันนี้คือการดูแลนะครับเมื่อมีตุ่มน้ำมาเจาะน้ำออกโดยใส่เข็มสะอาด บ่มีเชื้อโรคนะครับเพื่อสิบ่ให้มันเสาะเข้าไปเป็นทางเป็นตุ่มหลายขึ้นนะครับ เอาละครับ ช่วงนี้เด็กน้อยวัยรุ่นก็สิมีแฟชั่นอันหนึ่งเขาเอิ้นว่าแฟชั่นเฟดยีนว่าซั่นว่าแฟชั่นเฟดยีน เท่ได้แต่ต้องระวังโรคว่าซั่นว่าพี่น้องครับ เฟดยีนเป็นจังไดคำว่ายีนกางเกงยีนเสื้อยีนนี่ ที่คำว่ายีนเนี่ยเนาะครับก็คือผ้ากระสอบผ้าป่านหนาๆสำหรับใส่ทำงานในกลางทงกลางทา การกำเนิดของยีนเนี่ยผู้ข้าไปศึกษามาเพราะว่ามักใส่ยีนคือกันครับเป็น <laughs> คาวบอยเป็นผู้เด็กน้อยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายสมัยก่อนโอ้ยคันเห็นเขาเจ้าใส่ยีนเนี่ยดีใจหลายตัวครับพี่น้องอยากได้ใส่คือเพิ่นนะหาเงินได้มากก็ซื้อส่งยีนแล้วว่าเงินครั้งแรกที่หาได้รับจ้างได้ก็ได้นะครับ แต่สมัยนี้เด็กน้อยเนี่ย วัยรุ่นเนี่ยเขามีคำว่าเฟดยีนขึ้นมาครับ กระแสวัยรุ่นฮิตนุ่งเฟดยีนหรือกางเกงยีนผ้าดิบสีเข้มที่ถูกทำให้สีซีดลงครับคำว่า fade out fade in เนี่ย fade out fade in เนี่ยคือทำให้สีมันจางลงหรือสีมันเข้มขึ้นคัน fade in คัน fade out ก็จางลงนะครับเสียงก็คือกันเวลาบันทึกเสียงเนี่ยคัน fade in ก็สิเสียงค่อยๆดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้น fade out ก็เสียงค่อยเบาลงเบาลงเบาลงไปสินะ คำว่าเฟดยีนก็คือกางเกงยีนผ้าดิบที่ทำให้สีซีดลงเป็นริ้วรอยยับย่นนะครับเนี่ยวัยรุ่นมักหลายถือว่า เป็นแฟชั่นใหม่ วางขายทั่วไปยิ่งฟิตแนบเนื้อเท่าใดแห่งดีครับ ฟิตโส่งฟิตก้นฟิต สะโพกเท่าใดแห่งดี หารู้ไหมว่าเป็นแหล่งสะสมเชื้อราตัวก่อให้เกิดโรคผิวหนังเพียบ นะที่ไปที่มาของเชื้อราโรคผิวหนังในผิวในวัยรุ่นนะครับเนาะ มีข้อมูลนะครับจากหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้มีการสำรวจแหล่งรวมแฟชั่น ชั้นนำในใจกลางกรุงสยามเนี่ยครับ พบว่า แฟชั่นเฟดยีนเป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นเมืองกรุง และเฟดยีนที่ว่านั้นทำได้โดยการใส่ในชีวิตประจำวันร่วมกับกิจกรรมแบบลุยๆนะครับแบบลุยๆ ภาษาวัยรุ่น เพื่อที่ให้เนื้อผ้าเสียดสีเกิดริ้วรอยเร็วขึ้นบ่า บ่เป็นประหยัดเสื้อผ้าเวเฮ็ดเนี่ยมันเป็นริ้วรอยเร็วขึ้นบาง <laughs> โอ้เป็นตาหน่าย แต่หัวใจสำคัญที่ก็คือบ่ได้ซักกางเกงครับ อย่างต่ำ 7-8 เดือนยังซักเทื่อหนึ่งอันนี้สำคัญบ่โอ้สำพ่อผู้ขาพอเด็กน้อยวัยรุ่นมาด้วยเรื่องขี้กากขี้เกินหลายละแหม มันเป็นขี้กากขี้เกินในบักหลาอีหลาเอ้ยนะครับ เพราะว่าบ่ทำความสะอาด 7-8 เดือนนี่เป็นแฟชั่นใหม่ของเด็กน้อยครับใส่ยีนบ่ได้ซัก พลิกด้านในกางเกงออกทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าแล้วนำไปตากแดดแค่นั้นเองนะครับ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคผิวหนังท่านหนึ่งเพิ่นบอกไว้ว่าการซักกางเกงยีนด้วยน้ำเปล่าก็เหมือนกับบ่ได้ซักหั่นล่ะครับยิ่งหมักหมมไว้นานๆก็มีเชื้อโรคสะสมโดยเฉพาะพวกเชื้อรา นะครับการใส่กางเกงยีนที่บ่ได้ซักนานๆมีโอกาสเป็นโรคเชื้อราบนผิวหนังสังเกตได้ง่ายเวลาเหงื่อออกกางเกงสีอับชื้นเกิดเชื้อราได้ง่ายโดยโรคที่เกิดจากเชื้อราที่ต้องระวังได้แก่โรคกลากเกลื้อนหิดโดยเฉพาะโรคหิดสามารถติดต่อได้จากการสัมผัส กลากกับเกลื้อนเป็นเชื้อรานะครับหิดนี่เป็นแมงชนิดหนึ่งเด้อ เส้นยืมเสื้อผ้าก็มักยืมกันใส่น้ำอีกได้บ่นี่นะครับยืมกันใส่ก็แพร่ไปในกลุ่มยืมกันใส่นั่นแหละครับ แม้ว่าโรคผิวหนังสิบ่เป็นอันตรายต่อชีวิตครับแต่ก็สร้างความรำคาญใจบ่น้อยผู้คนที่เห็นก็เสียบุคลิกนะครับเนาะ <coughs> วัยรุ่นขาเดบระดูบทั้งหลายก็ได้ฟังไว้นะครับเด้อกางเกงยีนก็ใส่อย่าให้มันขับอย่ามันขับอย่ามัน หัดเกินไปนะครับแล้วก็หูจักรักษาความสะอาด ซักผ้าซักแพรคือปกตินี่แหละครับใส่มาได้มื้อนึงก็ซักไปโลดมันเหงื่อมันไหลแล้วก็กลับมาก็หูจักอาบน้ำอาบในเลย บ่แม่นว่าไปเรียนหนังสือไปเล่นไปกีฬามาแล้วก็ยังเหงื่อแตกซะๆกลับมาก็ยังมา เบิ่งคอมพิวเตอร์เมิดฮอด5 ทุ่ม 6 ทุ่มก็บ่ได้อาบน้ำหลับไปเลยก็มีถือว่าเป็นแฟชั่นวัยรุ่นซะได้บุนี่ก็ได้แต่ผลที่ตามมาครับผลที่ตามมามีขี้กากขี้เกื้อนหลายครับวัยรุ่นสมัยนี้จะสว่าเป็นขี้กากขี้เกื้อนน้อยกว่าวัยรุ่นสมัยพวก ผู้ขาเด้อครับเมื่อประมาณ 30-40 ปีที่แล้วนี่ก็บ่ค่อยเป็นปานใดเด้เห็นว่าก็ได้ แต่ตอนนี้นี่พบวัยรุ่นเป็นหลายครับอาจจะเกิดจากการแฟชั่นเฟดยีนที่ว่านี่ก็ได้ หรือ การใส่ผ้า โดยที่ใส่กางเกงยีนหัดติ้วเหงื่อออกบ่อาบน้ำขี้คร้านอาบน้ำหรือว่าเป็นแฟชั่นเพิ่นก็บ่รู้จักแล้วก็ หมักหมมเชื้อโรคไว้เป็นกากเป็นเกลื่อนหลายอยากอายคนนี่ครับเด็กน้อยเป็นกากเป็นเกลื่อนนี่สมัยพวกผู้ขาเป็นนี่เป็นเด็กน้อยนี่ผู้ใดเป็นขี้กากนี่โอ้ยถึงหมู่ล้อบักขนาด <laughs> บักห่าขี้กากเพราะว่า แม่นแท้ขี้กากขึ้นหัวแห่งว่าคักบัดนี้โอ้นี่ตัวมันเฮ็ดบาปบ่มันเฮ็ดบาปมันไปให้พระให้เณรมันขี้กากที่ขึ้นหัวเพิ่นว่านะครับบัดเดี๋ยวนี้นี่เป็นหลายกว่าสมัยก่อนครับเป็นหลายกว่าสมัยก่อน <coughs> เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ฝากลูกฝากหลานไว้เด้อครับเด้อ การทำความสะอาดร่างกายเสื้อผ้าหน้าแพรเป็นเรื่องสำคัญ การเฮ็ดตามแฟชั่นมีแต่ข้อเสียครับอันนี้กางเกงยีนเฟดยีนที่ว่าเนี่ยครับ สมัย <coughs> ผู้ขายเป็นเด็กน้อยก็ตัวสิได้มากางเกงยีนตัวหนึ่งก็หาเงินเกือบตายครับ ใส่แล้วก็ทนุถนอมว่าซั่นโอ้ยตัวสิได้ใส่ไปเอาบุญนี่ยังได้ไป <laughs> เมื่อใดไปเอาบุญบุญประเวศบุญ บั้งไฟ บุญเข้าพรรษาออกพรรษาบุญจังได้ใส่ครับว่ากางเกงเอาบุญครับเป็นว่าส่งเอาบุญเอาละ รายการอิสานบ่กินปลาดิบของเฮาก็หมดเวลาลงไปแล้วครับ ก็สัปดาห์หน้าเฮาจังมาพ้อกันใหม่นะครับเนาะสำหรับสัปดาห์นี้ขอให้พี่น้องปองปายทุกท่านมีความสุขสำบายกายสบายใจปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สัปดาห์หน้ามาพ้อกันใหม่สำบายดีสวัสดีครับ